Porjai family ตอนนี้นะคะก็เป็นตอนเช้านะคะ
ใช่ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ เราก็จะกำลังลงไปกินข้าวกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูลายอาหารเช้าของเขากันนะคะ ว่าเป็นอะไรบ้างนะคะ ของที่นี่มีอะไรที่เด่นก็น่ากินขนาดไหนนะคะ
ใช่แล้ว
ใช่
พอวันหิวหรือยังคะ
เดี๋ยว เพราะตอนนี้เราได้รอบคิวของเราคือรอบ9โมงถึง10โมงครึ่งเนาะ
ใช่เราเปลี่ยนรอบนะ เพราะว่าตื่นกันไม่ทันเราก็เลยเมื่อคืนโทรไปแจ้งเขานะคะ ว่าขอเปลี่ยนรอบเนาะรอบ9 โมง 10 โมงครึ่งเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า พอกันเนาะกับรอบ7 โมงถึง9 โมงเราก็เลยเอารอบนี้ดีกว่าโอเคแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวกันไปเลยนะคะ
ใช่ โอเคครับห้องอาหารเช้าเรานะที่เราจะเตรียมมาทานข้าวตอนนี้เลยไปคนรอค่อนข้างเยอะแล้วไปไปไป นี่ดูสิทุกคน นี่ก็รอรอบนี่คือรอบ9โมงนะ ให้หม่าม้ารอต่อแถวก่อน เพื่อนบอกว่าลมแรงมากเลยใช่ไหมคะ <laughs> คนเยอะด้วย เนาะลูกเนาะ
ใช่
มีคนขี่ไดโนเสาร์ด้วย
พอเพลินหิวยังคะ พอเพลินนายน่าจะหิวเยอะ
ยังไม่หิว
อ่ะยังไม่หิวหรอใช่หรอ
เนี่ย
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนที่ เราเข้าไปในนั้นแล้วนะคะ
โอเคค่ะ ตรงจุดนี้นะหม่าม้าก็ทำการ ยื่นบัตร เพื่อที่ พนักงานก็จะได้เช็ค ห้องแล้วก็จะได้ เหมือนกับได้ถุงมืออะไรไปตักอาหารเนาะ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ เราก็ได้คิวมาแล้วนะคะ นี่เขาให้อันนี้มา
ตัวเรียกแจ้งเตือน
ตัวเรียก แจ้งเตือนนะคะไม่รู้ว่าเป็นโต๊ะที่17หรือว่าอีก17คิวไม่แน่ใจนะคะ
อีกยาวไกล
แต่เราก็นั่งรอไปก่อนนั่งตากลมเย็นๆตรงนี้ไปก่อนนะคะ
ใช่ก็นั่งเนี่ยริมสระน้ำ
แต่มาไม่แน่ใจนะว่าสัญญาณเสียงมันจะมาถึงหรือเปล่านะเดี๋ยวเรานั่งพักกันก่อนนะคะ
นี่ ดูเด็กๆเริ่มเดินเข้ามาในห้องทางด้านซ้ายมือนะห้องอาหารก็นี่เลยจะเป็นเจอซ้ายมือนี่เจอผลไม้ก่อนเลย อ่า มีแคนตาลูปมะละกอแตงโมฝรั่ง ถัดมาจะเป็นอ๋อนี่ข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดง แล้วก็มี station มีโจ๊ก โจ๊ก อืม เป็นโจ๊กถัดเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นพวก เบเกอรี่ละ อืม ขนมปัง เครื่องปิ้งเตาอบ โอ้ ลายขนมค่อนข้างเยอะนะเนี่ย เยอะมากอ่ะ ตรงนี้เป็นแพนเค้กเหรอโอ้ โหทำแพนเค้กสดๆเลยทุกคน ดูสิเห็นไหมเห็นไหม นี่อะไรเป็นอะไร อ๋อ นี่แล้วก็มีช็อกโกแลตด้วย อันนี้อะไร นี่พวกนม นี่พวกนมคอนเฟก คอนเฟกนี่ตามนี้เลย นะทุกคน ตู้นี้เป็นพวก โยเกิร์ตต่างๆนะ โอ้ยมีแฮมมีชีส มีชีสด้วยอ่ะโอ้สุดอ่ะ มีแฮม นี่สลัดนะทุกคน นะ ถัดมา มาตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นขนมจีบ ขนมจีบหมู ขนมจีบไก่ นี่อะไรเอ่ย อ๋อซาลาเปาหมูสับ เป็นน้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ อันนี้อาหารว่างอาหารว่าง <laughs> ข้าวไม่เหลือ อันนี้หมดแล้ว หมูผัดฉ่าก็ไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวเขาน่าจะมาเติมให้ อันนี้ไข่ดาว ไม่ต้องรอนะพวกนี้ station พวกนี้ต้องรอ นี่พวก station ไข่ อ๋อไข่ดาวเต็มเลยแต่ยังไม่มีใครมาหยิบเลย ซุปมิโซะ อันนี้เป็นซุปมิโซะ ซูชิ อันนี้อะไรเอ่ยอ๋อมีไข่ออนเซ็นด้วย นี่ไงคนไข่ออนเซ็น มา station ตรงนี้มัน station น้ำ ก็อย่างทั่วไปเลยเหมือนน้ำเปล่าทั่วๆไป อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ยอ๋อนี่น้ำแข็งนะ น้ำส้ม น้ำฝรั่ง น้ำสับปะรด น้ำส้มแต่เป็นสองเหยือก แล้วมานี่ station ตรงกลางนี่ดีกว่า อันนี้มีอะไรบ้างอุ้ย เบคอนหนักๆเลย เบคอนเพียบ เบคอน ดู นี่อันนี้เบคอนนิ่ม เบคอนกรอบ ไส้กรอกหมู ไส้กรอกไก่ สตูไก่ ตรงนี้อะไรรอเขามาเติม คาเนล่าเนต้ามันบด มันฝรั่งทอดผัดผักซอสมะเขือ ป๊าจะเดินทางไหนต่อดี ฟ้ามึนหมดแล้วนี่ดูมาม่าดูมาม่า ดูมาม่ามาตักเบคอนดีกว่า อ๋อมี station ก๋วยเตี๋ยว อ๋อนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใส เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะ เครื่องชงกาแฟสดนะ อันนี้เครื่องนี้ใช้ไม่ได้เหรอ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปป๊าพาออกไปเอานี่ดีกว่าชาดีกว่า ป๊าออกมาด้าน outdoor นะ outdoor ก็จะอยู่ อยู่ตรงนี้เลย นี่พวก ชาโอวัลตินพวกนี้อยู่ตรงนี้ ป๊าจะสั่ง อันนี้เป็นไข่ดาวนึ่งทรงเครื่อง นี่เป็นประมาณนี้อันนี้ตัวอย่างเขาให้ดูนะ ไก่ย่างหมูย่างแต่เดี๋ยวรอมาเติมตรงนี้ นี่เป็นอะไรเอ่ย ข้าวต้มชา นี่ข้าว มีซอสให้เสร็จ
ไข่กระทะหยิบได้เลยนะคะ
นี่ป๊ามาเอาไข่กระทะ
ระวังกระทะร้อนนะคะที่จานค่ะ
โอเค ได้ไข่กระทะของป๊า นี่เขามาเติมให้แล้ว นี่ พาเนนาเมต้า มันบด ถั่วอบซอสมะเขือเทศ ผัดผักซอสมะเขือเทศแล้วก็มันฝรั่งทอด ไหนมาม่าตักอะไรคะ นี่อะไรคะไหนป๊าป๊าพาดู
หมูป่าผัดฉ่า
อ๋อหมูป่าเลยเหรอโอ้
เอาป่ะป๊าป๊าเอาป่ะมันจะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวกินไม่ไหว อันนี้ก็ยังไม่มาเลย จับฉ่ายผัดแห้งก็ มีข้าวเปล่ามาแล้วมาเติมแล้ว ปลาท่องโก มีเครื่องเติมน้ำเต้าหู้นะ นี่น้ำเต้าหู้ ไป นี่ โบโลญญาไก่ โบโลญญาหมูพริก นี่ นี่อะไรเอ่ย ชีสหมดเลยแต่เป็นอันนี้มอสซาเรลล่าชีส เชดดาร์ชีส อีดัมชีส นี่ก็ fruit salad นะทุกคน นี่ สมูทลี่ โยเกิร์ต นี่ก็คอนเฟกเหมือนเดิมที่ป๊ามารอบเมื่อกี้นะ มีพวกบรรดาคอนเฟก นี่ประมาณนี้ นมเหมือนเดิมที่เมื่อกี้เขามันล้นนะนี่เขาทำความสะอาดให้แล้ว นมสด เดี๋ยวป๊ามาต้องมาโดนตรงเนี้ยแพนเค้กเนี่ย นี่สลัดบาร์อยู่ตรงนี้นะ นี่สลัดบาร์ ป๊าพาดูเลยสลัดบาร์ นี่ก็ปิ้งขนมปัง นี้ก็ station โจ๊ก โจ๊กมันหน้าตาประมาณนี้เลย ดูกุ้งตัวใหญ่อ่ะกุ้งตัวใหญ่เลย station ขนมจีบ ขนมจีบ ขนมจีบไก่เมื่อกี้ขนมสีเขียวขนมจีบหมู ซาลาเปาหมูสับเอ้านี่ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ นี่ก็เป็นสถานี ก๋วยเตี๋ยวนะ นูโดล นี่ มันเป็นข้าวหมูแดงมีข้าวหมูแดง หน้าตาประมาณนี้ ไอ้สถานีผลไม้ อันนี้จะเป็น กาแฟสด ก็เหมือนกับตรง welcome drink ที่ของโรงแรมอะนะ เป็นประมาณนี้ มาถัดมาตรงนี้ เป็น น้ำ บาร์น้ำมีน้ำฝรั่ง น้ำสับปะรดน้ำส้มสอง เหยือกนี้ แล้วก็ตรงนั้นเป็นโซนน้ำเปล่านะ โซนของญี่ปุ่นละ นี่น้ำ ซอสไข่ออนเซ็น สาหร่ายญี่ปุ่น ต้นหอมญี่ปุ่นนี่ไข่ออนเซ็นไข่ออนเซ็น อ๋อนี่ถ้ากินก็จะเป็นประมาณหน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้นี่ไข่ออนเซ็น เป็น ซูชิ อันนี้เป็น เครื่องเคียงซุปมิโซะ อันนี้เป็นซุปมิโซะ นี่จะเป็น ไข่ดาว ครับ โอ้ดูพี่พนักงานเขาทำ ปลาให้ดู มีไข่กระทะ นี่ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้มาเติมเลย อ๋อนี่ผัดฉ่ามาแล้ว อ๋อจับฉ่ายผัดแห้งจับฉ่ายผัดแห้ง จับฉ่ายผัดแห้ง หม่าม้านี่ยังไม่หยุดเดินเลยหม่าม้ายังไม่กินเลยมั้งเนี่ย ฮะ นู่นข้างนอก